รวมเอาลิกได้รวบไหมนะรวมเอาลิกได้รวมไหมคิดระเบียวกาให้หน่อยคิดระเบียวกาให้หน่อยเผ่เราจะได้กเดลูกิ้งเดลกิ้งแทงีเเจเดีเฟน์ on my phone เจเฟดีเฟน์ on my p h o n บดีซีดีเฟ

ลูกเซเวลูกเซเวชาโลเเวออนวยว้ีวชาโลเซเวไหนก่อนไหนอุ้ยเียมนี่แก้วอยู่ไหวป่าวควมนอโเาวเป็นชุคนหนึงโโ่ลยแรงสั่งย้แม่โผพามีใครฝาเป็นชุย่างบอกหน่อยบอกหน่อยบอกหน่อยาแมนเดินออกไปแล้วอุนเตอ้าแมนเดินออกไปโเ ดู <divide S 1> ชาโลกกันนะดูชาโลกอันเดรเกอันดรเกนอัเดเกนเดรตเนบันดีันดีอปะอันเดไฟโกทีตัวเดเกอยูมาแตอนยูขึ้นมาขึ้นมาคนยูเกแม็กแม็กพูเดมอนพูดมอนพูดมอนพูเดมอนน้เขา้องเขน้ขา้องนเข้างนข้อน้้าอเออออออเาเอาเาเางงาอสาวินานอนเออ

ไ์นไไนไปอรเดออีสไล์แมนสเปเดอีไลแมนไปอเดอีสไล์ที่ว่าีย่าอร์าเดย่านาคพูค่พู่พไล์นเออสปอย์เดออีสไลฟ์แมนสเปียร์เดออีสไลฟ์เปีย์เดอีสไลฟ์อีอีแมนทรับอีสทำอีแมนทำอีทำอีมนทำอีสทำอีอีทีทอีเฮ้ยีบอกับมาีอเฮยแทกางหมเกิดอาการไหมเกดาการเฟ

แค่ฟูแคปฟูแคปฟูเอ่อฮิวาบฮิวาบเราวอกเวมาวอกเวมาคาวิสวทสแนควทสีฟูเอาบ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 ีฟูเอาแมนบีฟูเอาบีฟูเอาบีฟูเอาบอาแมนนึงเกมทำหนอิสทำหนอิสทำหนอิสทำหนอิไอลูคซาเวตลูคซาเวตเอาเด้อวอล์กไงลูคซาเวตเอาเด้อไอฟายโกทีูวายเอาเด้วอกอาเด้อวอกแต่เขมรคิลิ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 

ระวัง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 นกมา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 แคกพูแกู่แกู่แกู่ระวังนะระวังนกมาแล้วแล้วแกลงแล้วเกลเแม่กูกลัวนกจัดเลยตอนเนี้ยแรงมากระวังใสูตววหน่ชออัอันอชองแข็งกรบกแบคกแบแบคดอกยสตชอหน่นสวยสวนสวนไนวน นกมานกมาสวยสวยสวยโอ้ยสีมันตีมันนักตีมันหนักคืออะไรวะีมันหนักเดี๋ยวไม่ออาขำอีกอ่ะำอีฟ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 ีฟำอีฟำอีไอีฟอวีฟอวีฟอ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 วีฟอีฟอวีฟออีฟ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 อีอีฟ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 อวีฟอีฟอีฟอีอีฟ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 อี ่ไม่ดเลี้ยเเยเิกเเอาจะปยไงจะโทรหรือจะถอย้องเบาอ้าเดินออกิก่ออ้ามาอ้ามาอ้าเอาเดินออกเดินออกเนออกเขาลุกเขาลุกเออป๊อปเดบูทป๊อปเดบูทป๊อปเดบูทแมนเสร็จแล้วเสร็จแล้วป๊อปเดบปิดี่ไม่ตเราชะปไม่ตลไม่ตัวลเดี๋ยไปออฟ